สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรามา นั่งอ่านไพ่ทาโร่กันนะครับ เรามานั่งกันมาคุยกันดูไพ่ทาโร่กัน เราอยากจะรู้ว่าวันเนี้ย คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ คุณจะได้พบเจอกับอะไรบ้าง จะมีเหตุการณ์ใดบ้างที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เดี๋ยวเรามาลองดูไพ่ทาโร่กันนะ จะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ไม่เป็นไรนะ ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการเรียนการสอนนะครับ โอเค มาร่วม มาร่วมดู มาร่วมฟัง มาร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ใบที่หนึ่ง Wheel of Fortune Wheel of Fortune นี่เป็นเรื่องของ การทำอะไรเดิมๆ วนอยู่ซ้ำๆ มันมีหลายความหมายแหละ แต่ความหมายที่ผมนึกได้ตอนนี้นะ สิ่งที่สัมผัสได้ ความหมายที่สัมผัสได้คือ การเวียนวน ทำอะไรก็แล้วแต่วนอยู่ที่เดิม วนไปวนมา ไม่หลุดออกจากวงโคจรนี้สักที อืม มันมีลักษณะของการแบกภาระ แล้วต้องทำแบบเดิมๆ ซ้ำๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองที่หามาได้ หรือแม้กระทั่งการวางแผนสำหรับอนาคต มันเป็นการวนเวียนแบบว่าเหมือนยังไม่หลุดจากลูปเดิม อ่า พลังงานนี้ตรงไหม ตรงกับใครหลายๆคนไหม บางคนบางท่านตอนนี้นะ ถ้า ไม่ใช่วนเวียนอยู่ที่เดิม ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง แบบหน้ามือเป็นหลังมือ เช่น บางคนอยู่เมืองไทย อีกไม่กี่วันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ไปพักอาศัยอยู่ต่างประเทศ บางคนบางท่านยังไม่ได้แต่งงาน แต่ก็มีเกณฑ์ว่าจะแต่งงานแล้วชีวิตก็จะเปลี่ยนไปแบบจากคนโสดไปเป็นคนมีภาระและเริ่มมีครอบครัวเป็นของตัวเอง เป็นการเปลี่ยนแปลงจากวัยเรียนสู่วัยทำงาน อ่า มันเป็นวนลูปแบบว่าไปโรงเรียนไปเช้าเย็นกลับไปเช้าเย็นกลับเรียนจบมาไปทำงานไปเช้าเย็นกลับไปโรงงานไปเช้าเย็นกลับ เนี่ยชีวิตมันจะวนเวียนเป็นวัฏจักรเขาเรียกว่าวงจรปฏิจจสมุปบาท มันเป็นวงจรแห่งความเชื่อมโยงของกันและกัน อ่าถ้าเราไม่เอาวงจรใหญ่ๆแล้วก็วงจรเล็กๆก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันก็จะวนเวียนวนเวียนจนมีความรู้สึกว่าเรา ชาชินและชินชากับสิ่งที่เกิดขึ้นแบบเดิมๆซ้ำๆวนไปวนมาในชีวิตของเรา ซึ่งการวนในครั้งนี้ เราเองนี่แหละกำลังหาคำตอบว่า สิ่งที่เรา กำลังเผชิญอยู่นี้ หรือสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้อยู่นี้ มันมีทางออกทางไหนได้บ้าง แบบเบื่อแล้ว เบื่อกับสิ่งที่เป็นมา เบื่อกับสิ่งเดิมๆ เบื่ออะไรกับสิ่งที่ต้องพบเจอพบเห็น แล้วมันเกิดความ เบื่อหน่าย นะ เดี๋ยวเรามาดูใบที่สองกันนะ อ๋อ รู้แล้ว แปดเหรียญ คุณเบื่อหน่ายกับการทำงานหาเงิน คุณเบื่อที่จะต้อง ทำงานที่เดิมซ้ำๆซักๆ งานรูปแบบเดิมๆ รูทีนเดิมๆ ของก็ชิ้นเดิมๆ อ่า มันเกิดอาการเบื่อหน่ายกันทุกคน บางคนเรียนเดิมๆยังเบื่อเลยใช่ไหม นั่งเรียนไปเรียนทุกวันทุกวัน แต่มันแค่แตกต่างกันวิชา มันก็เลยทำให้แบบว่ายังอยู่ได้นานหน่อย ไม่ใช่เรียนวิชาเดียวซ้ำๆๆๆใช่ไหม แต่เอาโอเคแหละ การเรียนมันเป็นการเรียน แต่การทำงานเรามาถึงวัยการทำงานเนี่ย มันเบื่อไง งานที่ต้องตื่นเช้ามาไปที่ทำงานเจออะไรกับสภาพเดิมๆ สิ่งเดิมๆ คนเดิมๆ ภาระเดิมๆ ปัญหาเดิมๆ แล้วก็เงินเดือนเดิมๆ ต่อให้ขยันยังไง มันก็ไม่มีอะไรมากขึ้น มันไม่มีความท้าทาย อ่า บางคนบางท่านอาจจะหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ หนักในที่นี้คือ เงินมันน้อยใช่ไหม ต้องทำงานเพิ่ม เอาเวลาในชีวิตไปเพิ่มให้กับงาน บางคนบางท่านอยากจะหลุดออกจากวงจรแห่งการทำงานแบบนี้ โอเค เรามาดูต่อนะ โอ้โห นี่สับไพ่มาแล้วนะ นี่สับไพ่มาตั้งนานแล้วนะ สับไพ่ละเอียดมาก งานจริงๆ แปดเหรียญต่อด้วยสิบไม้ โอ้โห ภาระหน้าที่ ภาระความรับผิดชอบสิ่งที่แบกอยู่ในบ่า นี่ไง มนุษย์เราเป็น เขาเรียกว่า เป็นคนที่สะสม ปล่อยวางไม่ได้ ทุกอย่างเป็นของเราทั้งหมด นี่แนวพุทธเลยนะ เอาแนวพุทธเข้ามาก่อน มันภาพสิบไม้เนี่ย มันเป็นการประกอบ ของมนุษย์คนหนึ่งคนที่แบกเอาทุกอย่างไว้ที่ตัวเราเอง โอเคแหละ ระหว่างทางเราก็เก็บทีละไม้ เก็บทีละไม้ เก็บทีละไม้ คิดว่ามันจะมีประโยชน์ในอนาคต แต่เมื่อปริมาณไม้มันเพิ่มขึ้นระยะทางเราไม่รู้ว่ามันสิ้นสุดตรงไหน มันกลับกลายเป็นว่าเราต้องเหนื่อยมากกว่าเดิม เดินแบกไม้ทั้งสิบไม้เนี่ย บางคนบางท่านแบกทั้งชีวิต ก็ยังไม่ถึงเป้าหมาย อ่า บางคนบางท่านสะสม <laughs> สะสมปัญหา สะสมภาระค่าใช้จ่าย สะสมทุกอย่างเลย มัน มันมีลักษณะของวางปล่อยวางไม่ได้ไง พอปล่อยวางไม่ได้แล้วมันหนัก พอมันหนักเสร็จแล้วเราก็เบื่อที่จะแบก แต่ก็โยนทั้งหมดทิ้งไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าเนี่ย เราจะได้ใช้ไอ้สิ่งที่แบกนั้นไหม แต่ด้วยความเป็นมนุษย์ เตรียมพร้อมไว้ก่อน ฉันเจออะไรฉันเตรียมพร้อมไว้ก่อน เก็บเก็บเก็บ ใช้ไม่ใช้ไม่ไม่รู้ไม่ว่ากัน บางคนบางท่าน บางคนบางท่าน เก็บสะสมไว้เยอะมาก สิบปีก็ยังไม่ใช้ อ่า เป็นภาระลุงลังอีก อ่ะ อันนี้ไม่ว่ากัน เป็นความชอบของแต่ละคน แต่ในมุมมองของ การมาคุยในครั้งเนี้ย อ่า การมาคุยไพ่ทาโร่ในครั้งเนี้ย ใน ดวงชะตาของคุณ ในความเป็นไปของคุณ ในวนลูปของคุณมันมีคำว่าแบกภาระ แบกเป็นมนุษย์แบก อืม แบกทุกอย่างไว้ที่ตัวเองแล้ว ตอนเนี้ยคุณมาถึงความรู้สึกที่เหนื่อยหน่าย จำเจอยากจะออกจากตรงนี้ มันเหมือนมีอะไรต้อง อารมณ์นึกถึงคนไปเที่ยวอะ มันไม่ได้ไปตัวโล่งๆใช่ไหม แต่มันต้องแบกสัมภาระแบกอะไรไปเที่ยว มันไม่สนุก มันรู้สึกไม่สนุก อืม แล้วมีความรู้สึกบางคนบางท่านบอกว่า เฮ้ย แล้วเราจะมาแบกอะไรพวกนี้ไว้ทำไมนะ มันมีคำถาม มีข้อสงสัยตั้งแต่ไพ่ใบแรกแล้ว ต่อไปนะ อืม มันเป็นเหมือนความหวังไง เออ มันแบกทุกอย่างมาแล้วเนี่ย มันเป็นลักษณะของความหวังว่าในอนาคตอันใกล้หรือในอนาคตอันไกล เราก็จะมีโอกาสได้ใช้กับของที่เราแบกมา สิ่งของที่เราสร้างมา ภาระที่เราทำมา มันคิดว่า เราคิดว่า The Moon คิดว่า สักวันหนึ่งเราจะได้ของใช้สิ่งนี้ ใช่ไหม อืม อยู่ด้วยความอดทน อยู่ด้วยความหวัง อ่า ต่อให้มีเสียงคัดค้าน ต่อให้มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างเสียงติฉินนินทาก็ไม่ได้สนใจ อือฮึ แต่บางครั้งมันมีความเหนื่อยใจ เหนื่อยใจกับคนที่อยู่รอบข้าง ในขณะที่คุณแบกภาระแบกความรับผิดชอบแบบทุกอย่างไว้ คุณเองกลับมีคำถามว่า ให้ฉันแบกไว้คนเดียวทำไม ทำไมไม่มาช่วยกันบ้าง อ่า นี่คือคำถาม ที่แวบเข้ามาในไพ่นี้ โอเค นะ มันเป็นเรื่องของความไม่เท่าเทียมกัน ภายในครอบครัว ภายในองค์กร ภายในสังคม สิ่งที่คุณแบกบางครั้งปัญหาในที่ทำงานเดียวกัน คุณกลับกลายเป็นคนที่ต้องแบกภาระปัญหาของบริษัท ของออฟฟิศของทีมงาน คุณเองอาจจะแบกไปทั้งหมดแล้วคุณก็แฝงด้วยความกังวลใจ แล้วก็มีคำถามมากมายว่าทำไมไม่มีใครช่วยคุณเลย สุดท้าย แปดไม้มันเป็นการเอารัดเอาเปรียบ คนเรามันเกิดมาไม่เท่ากันไง ต้นทุนไม่เท่ากัน อ่า เห็นไหม เคยได้ยินไหมคำว่าต้นทุนไม่เท่ากัน บางคนบางท่านไปอยู่ในสังคมที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ แข่งขัน คุณต้องแบกอะไรไว้เยอะเลย เพราะว่าเอาไปแข่งขันไง ในระยะทางร้อยเมตร วิ่งตัวเปล่ายังไม่เท่าไหร่ คุณยังต้องมีสัมภาระในการวิ่ง นะ มันเหนื่อย มันโคตรค่า คำเดียวที่นึกได้ตอนนี้คือโคตรเหนื่อย คนที่เข้ามาดูตรงนี้นะ โคตรเหนื่อย อืม มันแบบว่ามันเจอกับการแข่งขันเนี่ย ภาระตัวเองก็มีเยอะละ มีการแข่งขันเข้ามาอีก โอ้โห ไพ่ชุดนี้ที่เปิดมานี่นะ ปัญหาล้วนๆเลย เป็นปัญหาที่ทุกคนต้องเจอนะ ปัญหาในสภา สภาวะสังคมที่ต้องพบเจอกัน เนาะ มีอะไรอีก โอ้โห บางคนก็มีเรื่องในใจ มีความลับที่บอกกับใครไม่ได้อีก เห็นไหม มันเป็นภาระ เป็นปัญหาที่บอกกับใครไม่ได้ ต้องเก็บเป็นความลับไว้คนเดียว เออ บางคนบางท่าน อาจจะมีความรู้สึกที่ต้องอยากจะระบายกับใครสักคน อยากจะพูดคุยกับใครสักคนหนึ่ง แต่บางทีบางท่านอ่ะ อาจจะต้องแอบไปคุย ไฮพิเทนี่คือการแอบไปคุย แอบไประบาย แอบไปหาความสุข โดยที่ไม่บอกใคร บางครั้งคุณเครียด อ่า อาจกลัวว่า เพื่อนร่วมงานจะรับไม่ได้ กลัวสังคมจะรับไม่ได้ กลัวคนในครอบครัวจะรับความเป็นคุณไม่ได้ บางครั้งคุณต้องมีการแอบ ในการแอบที่เนี่ยมันเป็นการปลดปล่อย ปลดปล่อยความเครียด ปลดปล่อยพฤติกรรม ปลดปล่อยความทุกข์ และเป็นการ แอบเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ สลายอารมณ์ เออ บางทีมันเครียดไง มันเครียด มันต้องมีการแอบไปบ้าง แต่ถ้าไม่แอบมันเปิดเผยเลยเงี้ย มันก็ไม่ใช่ ไม่สะดวกใจอ่ะ อ่า มันมีเป็นไพ่แอบ ไพ่ทำลับๆ เป็นเบื้องหลังมีความลับ สิ่งที่ทำไว้เราก็ไม่ได้สามารถจะบอกใคร แต่บางคนบางท่าน ถ้า เอาในมุมดีนะ ในเมื่อคุณมีภาระแบกทุกอย่างไว้ เหมือนคุณกำลังมีภารกิจ ที่บอกใครไม่ได้ แล้วคุณกำลังจะทำสิ่งนั้น บางคนบางท่านเรียนภาคค่ำเรียนตอนกลางคืนเพื่อ เพื่ออยากจะปลดล็อกตัวเอง ก้าวข้ามในสิ่งที่มันเป็นอยู่เพื่อไปอีกเลเวลหนึ่ง ไปอีกอาณาจักรหนึ่ง ไปอีกสังคมหนึ่ง อ่า บางคนบางท่านมีเรียนกลางคืน เป็นการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม บางคนสู้ไง สิบไม้สู้ ใครจะว่ายังไง ฉันก็ไม่สนใจ ฉันสู้ The Moon The Moon คือไม่ได้สนใจคำ คำพูดของคนอื่นอะ อืม ต่อเมื่อคุณ ในเมื่อคุณต้องแข่งขันกับคนในสังคม เพราะฉะนั้น คุณจะมัวมานั่งเล่นนั่งเฉยๆ มานั่งใช้ชีวิตไปเปล่าๆ ไม่ใช่ คุณอาจจะต้องมีการเรียนรู้เพิ่มเติม ศึกษาหาความรู้เพื่อนำความรู้นี้ไปใช้ในการพัฒนาตัวเอง อืม เห็นไหม สำหรับไพ่ใบนี้นะ ชุดนี้นะ ชุดนี้นะ ชุดนี้ ผมว่ามันเป็นชุดของคนขยันมุ่งมั่นตั้งใจอะ สี่ไม้มันขึ้นมาต่อจากไฮพิเทสเนี่ย สิ่งที่คุณมุมานะพยายาม เรียนในเวลากลางคืน อ่านหนังสือเวลากลางคืน ถึงเวลาคุณสอบได้ ถึงเวลาคุณได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จ สี่ไม้นี่คือสิ่งที่คุณแพลนไว้ วาดหวังไว้ มันจะสำเร็จ และเป็นจริง แน่นอน มันแน่นอนอยู่แล้ว สี่ไม้เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นความมั่นคง อย่างที่บอกตั้งแต่ใบแรก ความมั่นคงทาง อาชีพ การงาน การเงิน ความมั่นคงเกี่ยวกับด้านการกิน อาหารมีเงินเนี่ย มีเงินซื้อข้าว ความมั่นคงทางด้านความรู้การทำงาน ความมั่นคงในการวางแผนในอนาคต ทุกอย่างแล้วมันเป็นความสำเร็จของความมั่นคงคุณ ความมั่นคงในนี้ ในที่เนี้ย คือคุณ มีแผนที่จะ มันสำเร็จแล้วอะ คุณมีข้าวกินไปอีกสิบปี มีข้าวกินไปอีกยี่สิบปี นี่คือแผนคุณที่วางไว้อะ ความมั่นคงทางอาหาร อืม ความมั่นคงทางความรู้ ความมั่นคงในชีวิต เออ จากเมื่อกี้เนี่ยไล่ใบต่อทีละใบทีละใบทีละความขยันของคุณนะ มันส่งผลแน่ ในเร็วๆนี้ อ่า ถ้าคุณเพิ่งจะดูคลิปนี้นะ ความมั่นคงของคุณนะ อีกสิบห้าวัน อีกสามสิบวันนะ ถึงแน่นอน มันจะสำเร็จแน่นอน ตอนเนี้ย เท่ากับว่าใน ในการที่คุณรับ รับชมคลิปนี้ มันเป็นครึ่งทาง ครึ่งทางของความสำเร็จที่คุณภาคเพียรพยายามมา ขอให้คุณมีความอดทน สิ่งที่คุณทำนั้นประสบความสำเร็จและส่งผลที่ดีแน่นอนในชีวิต สเต็ง อำนาจอยู่ในมือคุณ ความรู้คืออำนาจ สิ่งที่คุณภาคเพียรศึกษา กับความสามารถของคุณ ความขยันของคุณ ความมีระเบียบวินัยของคุณ สามารถจัดการกับสิงโตตัวนี้ได้ จัดการกับโปรเจกต์ใหญ่ๆ จัดการกับอนาคตของคุณได้ คุณสามารถควบคุมอนาคตของคุณได้อยู่ คำว่าควบคุมอะไร จริงอยู่ว่าอนาคตมันเป็นของเปลี่ยนแปลง มันควบคุมไม่ได้ แต่เราสามารถควบคุมให้เราไปอยู่ในจุดที่เราต้องการได้ ไม่ใช่ว่า เฮ้ย อนาคตเราควบคุมมันได้แล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ อนาคตล้วนแต่มีการเปลี่ยนแปลง จริงอยู่ อนาคตล้วนแต่มีการเปลี่ยนแปลง แต่คุณควบคุม ฟังนะ ควบคุมโชคชะตาของคุณได้ไง อืม ต่อให้อนาคตมันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน คุณก็เลือกที่จะไปอยู่ในสิ่งที่ดี ไปอยู่จุดหมายที่ดีในอนาคตนั้นได้ ใช่ไหม สเต็งเป็นแบบนั้น อ่า ขอเพียงมีใครสักคน เป็นเพื่อนที่รู้ใจ เป็นเพื่อนที่ไว้วางใจ สามารถพูดคุยกันได้ คุยกันถูกคอมองตาก็รู้เรื่อง อ่า เพราะฉะนั้นไม่ว่าสิ่งที่ สรุปสั้นๆง่ายๆ ถ้าคุณมีความมั่นคงแล้ว คุณอย่าเพิ่งกังวลเรื่องความรักนะ คุณทำงานให้มั่นคงก่อนแล้วความรักจะตามมา อ่า ผมขอ อันเนี้ยเป็นบททิ้งท้ายไว้ว่า ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจ ในสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณหวังไว้และคิดไว้ คุณทำให้มันสำเร็จก่อน ทำงานให้สำเร็จก่อน หาเงินให้มีความมั่นคงในชีวิตก่อนแล้ว คนรัก คู่รัก คนที่คุณต้องการ เขาจะมา คุณจะพบเจอกับเขา อ่า เมื่อบุญ ของคุณและเขา มาเสมอทัดเทียมกัน วันนั้นคุณก็จะมีโอกาสได้พบเจอคนที่อยู่ในฝัน ของคุณหรือคนที่ตามหามานาน อืม ความสุขจะเกิดขึ้นได้ ก่อนที่ความสุขจะเกิดมันต้องมีความมานะพยายาม มีเหนื่อยก่อน มีลำบากก่อน แล้วมันจะถึงพบกับความสบาย โอเคนะครับ ขอฝากไว้แค่นี้นะอ่าขอจบแล้วละ ประมาณนี้ไม่อยากให้คลิปยาวเกินไปนะ สรุปแล้วน่าจะมีกำลังใจดีขึ้น อ่าขอให้คลิปนี้เป็นพลังบวก พลังเสริม นะ ขอให้ลุกขึ้นสู้ด้วยใจอันแน่วแน่นะครับ สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ขอให้ขอให้มีขอให้มีความเพียรมานะพยายาม เป้าหมายในอนาคตความสำเร็จคุณจับต้องได้ อ่าขอให้มีเป้าหมายและทิศทางที่ชัดเจนและแน่นอน โอเคนะครับ จบแล้วนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูก อ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับ หรือผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ